ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ปารินมาป่วนที่ Chocolate Ville วันนี้ Chocolate Ville ตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาส คนเยอะมหาศาลมากเลยทุกคน พอมาถึงปุ๊บก็เจอมัสคอตแคนการูนตัวนุ่มนิ่มน่ารักจังเลย แคนการูนตัวใหญ่มากเลย คนเห็นอะไรนั่นไหม ตุ๊กตาซานตาคลอสตัวยักษ์ปีนอยู่บนปล่องไฟ น่ารักเชียว
เห็นซานตาคลอสไหมทุกคน ทำไมซานตาคลอสปีนขึ้นไปอยู่บนหอคอยครับ
ฮะ
ทำไมซานตาคลอสปีนขึ้นไปอยู่บนหอคอยนะปลิน
ซานต้าแจกของเหรอ
ที่ Chocolate Ville ก็จะมีโชว์มัสคอตล่องเรือตกปลา วันนี้พี่หมีจะมาในชุดอะไรนะ
ปารินหมีใส่ชุดอะไรมา หมีใส่ชุดอะไรมา รอดูนะ ว่าพี่หมีใส่ชุดอะไรมา
นั่นไงครับทุกคน พี่หมีกำลังล่องเรือมาแล้ว
ชุดซานต้า ว้าว
และนี่ก็จะเป็นโชว์มัสคอตน่ารักน่ารักจากทาง Chocolate Ville หลังจากที่เราดูโชว์พี่หมีเราได้ยินเสียงอะไรนะปลินนี่ไปทางไหนนะ
มีไหมไม่มีเสือแล้วแต่โอ้มีอยู่มีอยู่ ไปพาพี่บุ๊กขึ้นไปดูเสือเร็ว
จะรู้ว่าเป็นเสือที่นอนหลับและเป็นเสือปลอมก็กลัวทุกครั้งที่มาเลยนะปริน
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมน่ะเหมือนเสียงเหมือนเป็ดเลย ที่นี่มีเป็ดด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห นี่ไงเป็ด เป็ดมีกี่ตัวนะ มาช่วยกันนับหน่อยเร็ว มาครับทุกคนมาช่วยน้องปรินนับเป็ดหน่อยว่ามีกี่ตัว เป็ดตัวที่หนึ่ง เป็ดตัวที่สอง เป็ดตัวที่สาม เป็ดตัวที่สี่ เป็ดตัวที่ห้า โอ้โห ที่นี่มีเป็ดตั้ง5ตัวเนี่ย เป็นเป็ดสีขาว น่ารักมากเลย โอ้ เหมือนหิมะเกาะรั้วเลยทุกคนปรินแอบจับดูนะใช่หิมะหรือเปล่านั่นปรินเห็นไหม ตัว snowman ตัวใหญ่ยักษ์เบิ้มเลย เห็นไหมทุกคน ที่หมีซานตี้ก็ล่องเรือกลับมาถึงที่ฝั่งพร้อมกับ ต้นคริสต์มาสและลูกเป็ดน้อยน่ารัก โอ้ทุกคนที่นี่มันหมู่บ้านอะไรนะ เห็นไหม หมู่บ้านเพนกวินแน่นอนเลย ไปครับเราเดินไปชมหมู่บ้านเพนกวินกันดีกว่า โอ้โหทุกคนนั่นคือรถเลื่อน ที่มีกวางเรนเดียร์เป็นสัตว์ลากของซานตาคลอสหรือเปล่านะ ปาลินอยากนั่งรถเลื่อนแล้วสิ รอก่อนรอก่อน เข้าคิวรอก่อน ในที่สุดก็ถึงคิวของปาลินและพ่อกับพี่บุ๊ก ที่จะได้นั่งรถเลื่อนพาหนะคู่ใจของซานตาคลอสแล้วทุกคน ทุกคนดูบนหลังคานั้นสิ มีตุ๊กตาซานตาคลอส เกาะอยู่บนหลังคาด้วยครับ
ว้าว
เรามาถึงหมู่บ้านเพนกวิน อีกหนึ่งหมู่บ้าน ดูครับมีตุ๊กตาเพนกวินสีสันสดใสน่ารักมากเลยทุกคน บริเวณนี้เขาก็มีซานตาคลอสและมีจุดถ่ายรูปไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกับซานตาคลอสด้วยครับ ปรินจะรีบวิ่งไปไหนนะ สงสัย เจออะไรถูกใจเขาแล้วชี นั่นไงว่าแล้วเชียว ได้นั่งบนรถไฟของซานตาคลอสเลย โอ้ กวางเรนเดียร์สีเรนโบว์ สวยมากเลยครับ มาครบทั้งพ่อแม่ลูกเลย ที่ Chocolate Ville เขาก็จะมีเมืองหิมะที่ปารินมาทุกครั้ง ไม่เคยได้พลาดเลยนะครับปารินก็จะชอบช่วง เมืองหิมะของ Chocolate Ville เป็นพิเศษเลย ไปเล่นหิมะกับปารินด้วยกันครับ หิมะเต็มหัวไปแล้วนึง ถูกใจสุดๆไปเลย มา Chocolate Ville กี่ครั้งก็รู้สึกประทับใจกับบรรยากาศมากเลยครับทุกคน มาครั้งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคริสต์มาสในตอนกลางคืน ที่มีการประดับไฟในธีมคริสต์มาส ทำให้เด็กๆตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ แต่คนก็จะเยอะมากเช่นกันเลย พี่หมีล่องเรือมาตกปลาโชว์อีกแล้วครับทุกคน ที่นี่เขาก็จะมีการโชว์มาสคอตเป็นช่วงเวลาด้วยนะครับ ไปอีกเลย ทำให้ที่นี่ ดูน่าสนใจและสนุกสนานขึ้นไปอีกครับ เห็นไหมครับว่าต้นคริสต์มาสต้นนี้มีอะไรนะตรงนั้นน่ะ มีรถไฟที่วิ่งรอบรอบต้นคริสต์มาส ทำให้ต้นคริสต์มาสต้นนี้ ดูสดใส แล้วก็ดึงดูดสายตาทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยครับ รถไฟจะวิ่งผ่านไปยังหมู่บ้านเล็กๆด้วย ดึกแล้วปาลินก็ใกล้จะหมดพลังเต็มทีแล้ว ขอเล่นบับเบิ้ลก่อนนะก่อนกลับบ้านทุกคน ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทำให้ปาลินหมดพลังไปเยอะเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิป ในช่องปาลินปาลิงน้อยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องปาลินปาลิงน้อยด้วยนะครับ